ตอนนี้ Shopee สนับสนุนให้ร้านค้านะคะทำนายหน้าพร้อมกับขายสินค้าของตัวเองเรียบร้อยแล้วค่ะ ร้านค้าใน Shopee ที่เคยเข้าร่วมโปรแกรมร้านค้าโคตรคุ้ม หรือที่เรียกว่าป้ายเขียวป้ายเหลืองมาก่อนนะคะ ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็น Prime Seller เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งสิทธิประโยชน์ในการเข้าร่วมโปรแกรมนี้นะคะ ก็จะคล้ายแบบเดิมเลยค่ะ ก็คือสนับสนุนในเรื่องของโค้ดส่งฟรี หรือป้ายที่เป็นป้ายเขียวป้ายเหลืองนะคะ ติดที่หน้าสินค้าของร้านเราทุกตัวเลยค่ะ หรือไม่ว่าจะเป็นการเปิดการมองเห็นให้กับสินค้าในร้านค้าของเรา หรือว่าร้านค้านั่นเองค่ะ ซึ่งข้อดีของนโยบาย Prime Seller ที่แตกต่างจากโปรแกรมร้านค้าโคตรคุ้มก็คือ ตัวร้านค้าเองนะคะ สามารถทำนายหน้าได้ในตัว แล้วเราเนี่ยก็จะได้ค่าคอมพิเศษจาก Shopee ค่ะ นอกจากค่าคอมที่เราได้พิเศษจาก Shopee ในโปรแกรมนี้แล้วนะคะ เราก็ยังได้กำไรค่ะที่เป็นส่วนต่างในการขายสินค้าของเราด้วยค่ะสำหรับร้านค้าไหนนะคะ ที่อยากเข้าร่วมโปรแกรมนี้นะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Google ค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่าโปรแกรม Prime Seller ได้เลยค่ะ พอเข้ามาในหน้านี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างสุดนะคะ เขาจะมีปุ่มค่ะ ให้เรากดเข้าร่วมโปรแกรมค่ะ